สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้อยู่หน้างานนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีค่ะพี่น้องค่ะ ฝุ่นหลาย ฝุ่นหลายบักคักค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห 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 ป๊าดพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เตรียมพร้อมแฮง อันนี้ตัดเองบ่คะแม่
ฮะ
ตัดเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้ามาตัดสิมาตัดเอง
เลิศ
เป็นแผนกที่ละเอาลวดให้หมู่สินะ เบาๆ
กำลังเริ่มติดตั้งฉากค่ะพี่น้องคะ เวทีเฮาก็สิขึ้นโครงแล้ว มาทางพี่อีแม่เฮา ป๊าด แม่สวัสดีค่ะ ป๊าด แม่มาแต่ไสค่ะ
มาจากโคราช
โคราช มากับไผ
มากับน้อง
มากับน้อง มาแต่จักโมงค่ะแม่
บ่าย 3 ย่านบ่มีหม่องนั่ง
เอามันปานนั่นล่ะแม่ จ้า มาแต่บ่าย 3 แม่เฮามาแต่โคราช
บ่าย 3 นี่ล่ะ
พระเอกหมอลำกำลังมานี่แม่ อ่อนมากพุ่น แม่กินข้าวไปค่ะ
กินแล้ว
โอเคค่ะ พี่น้อง โอ้ย ป๊าด แม่เฮา สวัสดีค่ะ มาเล่นซื่อๆ บ่ตกใจเบิด ป๊าด
เอฟซีเนาะ
เอฟซีบ่นี่ จ้า
หลานจอย
จ้า
ตามไปเบิ่งอยู่จักราชกับไปเบิ่ง
เอ้ย จักราชก็ไปเบิ่ง
แล้วแต่พ่อได้เลี้ยงหลาน เขาเลี้ยงอะไรเขาเบิ่งให้อยู่บ้าน มาดูหรอก เดี๋ยวจะไปดูในคลิป
ป๊าด สิเบิ่งในคลิปพี่น้อง เอฟซี อุ้ยล่ะคือยิ้มดีแท้ โอ้ย โอ้ย
เต้นพร้อมเลย
โอ้ย สุดยอดเลย เต้นเก่งแท้ลูก
ตากลมมากเลย เป็นหวัดเลย
หมอลำก็เป็นหวัดฉะนั้นคือกันแม่ หนาวมา 4-5 มื้อนี่เป็นหวัด
หนาวนี่มื้อนี้มันลดลงแล้วเด้
จ้า ใช่ครับ ครับผม ครับ
เห็นกะสิว่ามาเบิ่งกันแล้ว ที่แท้พามาเบิ่งเฉย แล้วก็กลับมา
จ้า แม่ เพิ่นมาหาหม่องปูสาดบ่นี่แม่ ค่ะ
อันนี้เพิ่นกับ FC คือกัน
FC บ่
เพิ่นตามตลอด
เออสุดยอดอีแม่เข้ามาเลยบ่คะนี่ FC มานะโอ้ คุณแม่สวัสดีค่ะ
เอาไปแล้วเห็นมานานแล้ว
เห็นมานานแล้ว
เอาผลไม้ กับท่านกับตากับเขาไปให้แล้ว
อ๋อ
แม่กับผู้กันผู้กันกินตะเกียง
<laughs> มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะทยอยทยอยมาปูสาด จ้า FC แต่ละคน ตาอ่อนพี่น้อง อ๋อรถแห่กับพ่อรถแห่พี่น้องค่ะ
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือ ก็ฉันรักใคร ที่ดนตรี
ไรโดนใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย จักติดบ่ติดค่ะพี่น้อง ลิขสิทธิ์จักติดบ่ติด ปาด โอ้ โปงล่างบ่ครับนี่ มือแรงบ่ครับ จักโมงบักลาเล่นจักโมงครับ บ่รู้คือกันครับ พี่น้องมื้อแลงมีฮอดโปงลางเด้อพี่น้องค่ะ ยอดเลยมื้อแลง ค่ะกลุ่มการแสดงน่าจะเป็นของโรงเรียนค่ะพี่น้อง มีโปงลางอยู่บนเวทีสาวน้อยด้วยนะคะ งานยักษ์งานใหญ่งานใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องเออเออเออ โอ้ยเหยียบน้ำ งานยักษ์งานใหญ่งานไงพร้อม งานยักษ์งานใหญ่งานไงง่องๆเลยค่ะ ยอดสุดยอดอีหลีพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกลุ่มปิดนะคะพรุ่งนี้กลุ่มปิดค่ะ 9 วัน 999 นะคะ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เสด็จปีนี้ยันปีนาครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ 9 วัน 9 คืน ราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมณีวัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
119 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่26อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ